สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ผมมีพระเครื่องที่ได้เช่ามาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้ชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง องค์แรกครับก็จะมี พระเนื้อดินหลวงพ่อโตครับเป็นพระสุขโตนะครับ องค์นี้จะเป็นยันเทินด้วยนะเห็นไหม นะครับ ยันสองตัวครับยันเทิน แล้วก็รูปหล่อครับหลวงพ่อโตวัดกำแพงรุ่นแรก นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญ5รอบหลวงพ่อจวนครับ สวยมากนะครับเหรียญเนี้ย หรือว่าเหรียญกฐินปี17นะครับ หลวงพ่อทรัพย์ครับ ปี20นะครับ แล้วก็ แหนบหลวงพ่อจวนครับ พระเครื่องทุกรายการที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยถ้าหากว่าท่านสนใจนะครับผมทิ้งลิงก์ Facebook แล้วก็เบอร์โทรติดต่อให้แล้วนะครับใต้คลิปนี้ นะครับ เหรียญ25ศตวรรษครับของหลวงพ่อใหญ่วัดนามครับปี2500นะครับ องค์นี้จะเป็นกระไหล่เงินนะครับ ผิวยังสวยๆอยู่เลย เอ้ยผิวไม่สวยผิวเปิดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ายังเห็นกระไหล่เงินอยู่ เห็นไหมครับเนี่ย ยังเห็นกระไหล่เงิน ลางๆอยู่นะครับ แหนบรุ่นแรกครับหลวงพ่อโจวัดหนองสุ่ม นะครับ แล้วก็คะแนนหลังมิ นะครับ เหรียญสายสิญจน์ไหมครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม เนื้อทองแดงรมดำสวยๆเดิมๆเลยนะ แล้วก็ สมเด็จเนื้อแร่ฐานสิงห์ครับรุ่นผูกพัทธสีมาปี18ของหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับ แล้วก็ รูปหล่อหลวงพ่อปงครับวัดธรรมเจดีย์ เหรียญหลวงพ่อเอกวัดไผ่ดำรุ่นแรกนะครับเห็นไหม สภาพน่ารักน่ารักนะครับ ขุนแผนกุมารสมบัตินะครับ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม แล้วก็ เหรียญ6รอบครับ หลวงพ่อสุวรรณวัดยาง อ่างทองนะครับ ผิวสวยๆเลยนอนกล่อง นะครับทุกรายการนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะครับใต้คลิปนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ